นี่ กินอะไรฮะ กินหญ้าเว้ยกินหญ้าเป็นแล้ว น่ะ น่ะ คุณน่ะเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ย นี่ มากินหญ้าเคียงกับคุณแม่ได้นี่นะวันนี้นะ น่ะ กลัวเขาไม่ว่าแม่ลูกกันเหรอฮะ ฮะ กลัวเขาไม่ว่าแม่ลูกกันเหรอมากินเคียงข้างกันเนี่ยนะ อ้าว ไปด้วยแล้ว เออ <laughs> เย้ เนาะ อ่ะ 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 อืม อืม อืม